กระแสของนาฬิกาในรุ่นที่มีแต่คนต้องการแล้วก็อยากจะได้กระแสห้างแตกครับ
เออ ครับ
จนกระทั่งทำให้ทางร้านเนี่ยต้องออกมาบอกเลยว่าต้องกราบขออภัยด้วยเพื่อความปลอดภัยก็เลยต้องมีการยกเลิกการจำหน่ายชั่วคราวนะครับ แย่งซื้อกันแบบวุ่นวายไปหมดเลย เอ๊ะ นาฬิกาเรือนนี้พิเศษอะไรยังไงเนี่ย เป็นบรรยากาศความชุลมุนวุ่นวายครับ หลังจากที่ห้างเปิดนะฮะ คือบรรดาเนี่ยผู้คนในคลิปเนี่ยนะฮะต้องการจะจับจองเป็นเจ้าของนาฬิกาคอลเลกชันพิเศษที่ออกแบบร่วมกันของสองเจ้า คือ Swatch และก็ Omega ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะฮะกำหนดการวางขายเนี่ยวันแรกเนี่ยจะมี สาม ห้างด้วยกัน ก็คือที่พารากอนเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไอคอนสยามนะฮะ คือคนก็เลยแห่ไปรอกันตั้งแต่ก่อนห้างเปิดนะครับ เพื่อต้องการจะไปซื้อนาฬิการุ่นนี้ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีหลายสีด้วย ถึงเวลาห้างเปิดครับ คนก็วิ่งกรูกันเข้าไปเกิดความชุลมุนวุ่นวาย อ้าว ไม่เว้นระยะห่างไม่กลัวโควิดกันเหรอเนี่ย นี่นะฮะ
In the watch industry, and a guy I've often described and continue to describe as the most dynamic leader in the watch industry internationally.
ต่อมา ครับทาง Swatch ได้ออกโพสต์บอกว่าขอบคุณทุก ความสนใจ ที่มีต่อคอลเลกชันนี้ ชื่อว่า Bio Ceramic Moon Swatch นะ
How are you? Very good. You've been always also
ฮะ
อืม
กระแสตอบรับดีมาก
promoting the whole world.
คือเขาจะมีหลากหลายสีมากด้วยครับพี่โจคุณผู้ชม
มีสิบเอ็ด สีด้วยกัน
ถูกต้อง แล้วมันเป็นการออกคอลเลกชัน ที่
In the watch industry, and a guy I've often described and continue to describe as the most
สื่อ ถึง นาฬิกา ที่ นักบินอวกาศเขาก็ใช้ถูกไหมฮะ
อ่าคือมันจะมีดวงดาว
dynamic leader in the watch.
สิบเอ็ดดวง
Promoting the whole world with the one Speedmaster.
ในดาวเคราะห์เนี่ยในระบบ
ใช่
But you know what?
สุริยะจักรวาลของ เราอ่ะ เ
Speedmaster taking
ถูกต้องครับ
พราะฉะนั้นแต่ละสีแล้วมันสวย
roots, but they didn't, you know, miss
นะ เนี่ยสีดง
ใช่
Right. They just made it into the dynamic, and also what I consider as being one of the biggest giveaway also
สีดำสี ทองสีชมพูสีอะไรก็แล้วแต่ และที่สำคัญคือ มันเป็นนาฬิกาใส่แล้ว เก๋แล้วราคาไม่แพงไง
แปดพันเจ็ดร้อย
or
ถูกต้อง
บาทต่อเรือน
looking at
คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
And that's why I think Omega and the Speedmaster.
นาฬิกาแบบนี้ น่าซื้อ
อ่า
บางคนอยากซื้อมาใส่
ครับ
บางคนอาจจะซื้อและต้องการไปขายต่อ เพราะความต้องการเนี่ยมีเยอะ แต่สินค้าอาจจะมีจำกัด เห็นว่าในตลาดที่เป็นมือสอง ยอมซื้อในราคา สามหมื่น ก็มีนะฮะ
แล้วคนตอนแรกก็คิดว่ามันเป็น limited
เออ
เป็นรุ่นที่แบบว่ามีไม่กี่ไม่กี่เรือนอะทำออกมาแล้วหมดแล้วก็จะไม่มีแล้วก็เลยแบบไปต่อคิวข้ามคืนข้ามวันนะ
ใช่ครับ ยอมเพื่อให้ได้นาฬิกาเรือนนี้มา
ใช่
แต่ในคำชี้แจงเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ คือทางแบรนด์เนี่ยตระหนักและก็ทราบดีถึงความต้องการของลูกค้า ต้องขอประกาศเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในวันวางจำหน่ายวันแรก คือตอนแรกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเอ๊ะเป็น limited หรือเปล่า แต่ทางแบรนด์ชี้แจงว่าไม่ใช่สินค้า limited นะ และจะมีการเติมสต็อกสินค้าในอนาคตด้วย และมีแฮชแท็กว่าสินค้าไม่ใช่ limited edition
ครับ
จำกัดจำนวนเพียงหนึ่งเรือนต่อหนึ่งคนนะครับ และกราบขออภัยในความไม่สะดวก เจ้าเจ้าของแบรนด์ย้ำเลยว่าสินค้าไม่ใช่ limited edition
ครับ
และไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เห็นว่าต่างประเทศเองเนี่ย โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นชิบูย่าที่ญี่ปุ่น โอ้โห
นี่
พี่โจ คุณผู้ชม
คนมาเยอะมาก เมื่อวานเนี่ยมันเป็นกระแสเลยก็คือว่าที่ชิบูย่าเนี่ย
โอ้โห
คุณผู้ชมดูสิ คนมาเยอะขนาดนี้แล้ว คือที่ร้านเนี่ยพอเห็นคนเยอะแบบนี้รู้เลยว่ามีปัญหาแน่ๆสุดท้ายยังไงรู้ไหม
เออ ยังไงฮะ
เขาไม่ขายเลยนะครับที่ญี่ปุ่น
อืม
สุดท้ายเมื่อวานก็คือญี่ปุ่นไม่มีใครได้เลย ส่วนภาพนี้ที่ เค แอล กัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
โอ้โฮคนเยอะเหมือนกัน
คนก็ไปรอต่อแถวเนี่ยด้วยความที่ตอนแรกทุกคนคิดว่ามันเป็น limited แน่ๆเลย
อืม
แล้วมันสวยแล้วอยากได้แล้วอยากจะได้ครอบครองนี่ก็บรรยากาศคล้ายกันน่ะ
ครับ
อ่ะกลายเป็นว่าตอนนี้เลื่อนขายแล้วนะ
เออ
นี่นี่สิงคโปร์
อ๋อนี่สิงคโปร์คนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
คือแสดงว่าเป็นนาฬิการุ่นที่หลายคนเนี่ยชอบมาก
มันโดน
แล้วก็ราคามันจับต้องได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ล่าสุดครับทาง Swatch นี้ออกประกาศ อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่ายกเลิกจำหน่าย แล้วก็ระบุว่าเนื่องจากกระแสตอบรับดีเกินคาด แล้วก็กระทบต่อความปลอดภัยของทุกๆท่านด้วย เพราะว่าคนไปออกันแน่นมากไง
ครับ
แบรนด์ก็เลยต้องขอยกเลิกการขายคอลเลกชัน Bioceramic Moon Swatch นี้ก่อนนะฮะ แต่เขาบอกว่าติดตามข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะมีประกาศ แล้วก็อาจจะมีข้อกำหนดหรือว่ารายละเอียดต่อไปในอนาคต
อ่า
โอ้สวยสวยแต่จริงๆอ่ะสีนี้ก็สวยนะสีเมื่อกี้พี่โจ
เออใจเย็นๆมันไม่ใช่
อืม
limited มัน unlimit ด้วยซ้ำเออเดี๋ยวมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดกันแบบนั้น
เออ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ